อืม เข้าใจเลยค่ะ จากเรื่องผลงานส่วนตัวมาดูการขยับตัวในตลาดจริง ๆ กันบ้างดีกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นี่เขาเคลื่อนไหวเร็วมากเลยนะคะ เห็นว่าปิดดีลรายาน ait nouri จากวูฟส์ไปแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ ได้ยินข่าวมาเหมือนกัน
ค่าตัวเริ่มต้นนี่ 31 ล้านปอนด์แล้วก็มีบวก add-on ได้ถึง 36 ล้านปอนด์เลย สัญญาตั้ง 5 ปีแน่
ครับผม
แถมลงเล่นสโมสรโลกได้ทันทีด้วยนะคะ อันนี้น่าสนใจ
อ่า ใช่ใช่ อันนี้สำคัญเลย เพราะมีเรื่อง deadline ลงทะเบียนอยู่ด้วย
แล้วก็ยังมีอีกคน รายาน cherki จากลียง อันนี้ก็เหมือนจะใกล้มากๆแล้ว
ครับ แชร์กีนี้ก็เป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามาสักพักแล้วนะ
ค่าตัวประมาณ 35 ล้านยูโร รอตรวจร่างกายอย่างเดียวเลย
อือหือ
ทำไมซิตี้ถึงเร่งปิด 2 ดีลนี้พร้อมๆ กันเลยล่ะคะ มีเหตุผลอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า
ถ้ามองในมุมของซิตี้เนี่ยนะ การเสริมทัพของเขามันมักจะเป็นแบบนี้เลยครับ คือมองไปที่การเพิ่มมิติให้ทีม แล้วก็การแข่งขันภายในทีมด้วยให้มันสูงขึ้น การได้ ait nouri ที่เป็นวิงแบ็กสไตล์บุก กับแชร์กีที่เป็นตัวรุกที่แบบสร้างสรรค์เกมได้ดีมากๆ มันก็น่าจะตอบโจทย์แท็กติกของเป๊ป กวาร์ดิโอลาที่เขาต้องการความยืดหยุ่นมากๆในทีม
อ๋อ ค่ะค่ะ
ส่วนเรื่องการเร่งปิดดีลเนี่ยก็อย่างที่คุณหวานใจบอกตะกี้เลยครับ